มันคือการดำรินุสติ แห่งการกระจายออก การโพล่งออก วลีเหล่านี้เป็นวลีที่พี่เล็กใช้ครับ บางคนอาจจะนึกในใจว่าให้ไปคลายทิ้งไปหรือกระจายออกทิ้งไปก็ได้ คือเรานึกดำริในประโยคไหนแล้วมันมีการตื่นโพล่งกระจายออกเราก็นึกดำริในประโยคนั้นน่ะบ่อยๆเหมือนกับที่หลวงพ่อโพสีบอกว่า มันเป็นมหากรุณานุสติก็คือ นุสติแห่งการดำริโปรดนั่นเองบางคนติดตัวปฏิบัติซ้อนท่านก็ให้นุสติว่าทุกอย่างคลายทิ้งคลายเองสละตัวสละเอง เห็นไหมครับว่าเวลานึกมันจะมีนัยยะของการตัดตัวมันออกเองแล้วมันก็จะเบาโล่งเองคลายออกจากอุปาทานแห่งจิตอัตตาตัวปลอมของตัวมันเองแล้วก็ คลายสรรพสิ่งร่วมกัน ดังนั้นเวลาเรานึกถึงนุสติแห่งการโปรดตื่นให้โพล่งให้แล้วก็กระจายออก เราก็จะออกไปพร้อมกับการแผ่กระจายความว่างทั่วทั้งอนันตจักรวาลไปพร้อมกันเลยกับการนุสติ นุสติที่เรานึกในใจก็จะเป็นเสียงที่ดังก้องไปทั่วทั้งสังสารวัฏแห่ง31ภพให้เขาได้ตื่นตามได้คลายตามได้มี กำลังและอธิวาสนาในการโปรดตามนั่นเองจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะน้องปอม
ความน่ารักมาก
มีใครจะเสริมต่อคะ
ใช่ เชิญเลยค่ะใครอยากแลกเปลี่ยน เมื่อกี้เหมือนเสียงใครพูดเชิญเลยค่ะ ค่ะระหว่างนี้พี่เล็กแลกเปลี่ยนสั้นๆนิดนึง แต่ก่อนเล็กจะเวลาผ่านตามท้องถนนเนี่ยก็จะระเบิดแสงจาก หลักหัวใจเนาะระเบิดเป็นแสงวงกว้างไร้ขอบเขตจำกัดเลยแล้วก็ จะประมาณว่าพูดในใจว่าตื่นให้โพร่งให้กระจายออกอยู่ตลอดเวลาสัพพวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายที่เขา ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนเมื่อเขาได้รับพลังงานความรักความอบอุ่นและแสงสว่างเหล่านี้เขาจะรู้ว่าเขาจะไป กลับได้อย่างไรนะแล้วก็ยิ่งในช่วงหลังเนี่ยเรารู้จักวิธีการส่งดวงจิตเช่นเราพูดว่าข้าในนามพระผู้สร้างร่วมกับพระแม่ไกอาขอส่งดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ กลับคืนสู่ ดินแดนต้นกำเนิด ขอจงไป กับพระผู้สร้างและพระแม่ไกอากลับสู่ ต้นธาตุต้นธรรมของท่านณบัดนี้แล้วก็พลังงานก็วิ่งลงมาจากกระเจ็ดวิ่งลงถึงหนึ่งอยู่ตลอดเวลาก็แบบนี้ ซึ่งถ้าเราไม่เจาะจงก็จะเป็นเหมือนการแผ่พลังแผ่ความรักความเมตตาโดยรวม เขาก็อาจจะได้รับของความสุขแล้วก็ความ สมบูรณ์เต็มเปี่ยมในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเจาะจงชื่อนะถ้าเรารู้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใครจิตวิญญาณนั้นก็ จะได้ทันทีอันนี้เท่าที่ทราบนะ แล้วก็หลายๆคนก็จะเห็น เขาไปกับแสงของพระผู้สร้าง ไปทันทีในทันใดนั้นเลย แล้วก็มีหลายครั้งที่ ผู้บังคับบัญชาที่เสียชีวิตไปจากโควิดไปนอนโรงพยาบาลไม่ถึง7วันแล้วเสียชีวิตนะคะ เขาก็มาหาเล็กเหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟังใน เรื่องของการส่งดวงจิตนะตื่นให้โปร่งให้กระจายออกเนี่ยมีพลานุภาพมากนะก็เราก็ส่งให้เขาแล้วเขาก็มายืนปรากฏตัวให้เห็นเลยแล้วก็แต่งชุดสวยงามนุ่งจูงกระเบนสีทองเสื้อราชปะแตนสีขาวสวยงามมากยืนยิ้มให้ คือส่งดวงจิตโดยการระบุชื่อนามสกุลนะและเห็นหน้าก็ชัดเจนเขายิ้มให้เขาไปกับพระผู้สร้างนะ คนเหล่านี้เนี่ยถ้าเรารู้ชื่อเราเอ่ยนามเราเจาะจงเขายิ่งได้รับนะแต่ถ้าไม่เจาะจงก็ไม่เป็นไรเราก็ให้พลังงานความรักและแสงสว่างโดยรวมกับทุกดวงจิต ก็จะบอกว่าสิ่งนี้ทำเถอะมันมีแล้วมันสัมผัสได้ว่าเขาได้รับจริง ค่ะเรียนเชิญเพื่อนๆร่วมกันแบ่งปันเลยค่ะ แผ่ไปโดยไม่ต้องไปคาดหวังและไม่ต้องไปถามว่าเขาจะได้รับหรือไม่ได้รับ นะอันนี้ก็คือความรักและเงื่อนไข ไม่ต้องหวังผลแต่เขาจะได้รับมากหรือน้อยหรือจะอย่างไรยังไงเขาก็ได้รับมันก็เป็นเรื่องที่เราทำแล้วก็จบทำแล้วก็วางทำทิ้งทำทิ้งนะ ค่ะมีท่านใดอยากแลกเปลี่ยนไหมคะประเด็นนี้ เชิญพี่นพอัศวะเลยค่ะ
ครับผมการโพร่งให้แผ่ให้ นะครับมันมีการแผ่อยู่นะครับก็คือแผ่ความว่างอย่างของหลวงพ่อโพสีใช่ไหมครับผม ท่านแผ่ความว่าง ก็คือเน้นจบกิจของ30ภพภูมิ จบเกี่ยวกิจก็คือจบบทละครจบวิชา บางคนยังติดอยู่ว่าฉันเป็นเทพพรหมฉันเป็นผีนรก ฉันอึดอัดฉันเป็นบาดาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดินมันยังรู้สึกมีตัวเองในการเล่นบทละครอยู่ ดังนั้นการแผ่ความว่างโพล่งจิตก็คือนิ่งๆว่างๆไร้ตัวไร้ตนอย่างที่คุณบอยบอก ไม่มีผู้รับไม่มีผู้ให้และดำริการแผ่เป็นพลังงานเป็นแสงเป็นความรู้สึกว่างๆออกไปเลยครับผม ทุกอย่างก็จะศิโรราบเหมือนพิสกิตเขาว่าเอ้ยเธอไม่ใช่ สัมภเวสีนะ อ๋อใช่ใช่ฉันลืมไปว่าฉันไม่ใช่สัมภเวสีฉันเป็นจิตเดิมแท้ฉันเขาก็จะหลอมรวมเลยเพียงแค่สะกิดนั้นการที่สะกิดเอาอะไรไปสะกิดเขาล่ะ เอาความว่างไปสะกิดเขาก็จะตื่น นะครับหรือเราจะใช้ความสุขในการสะกิดก็ได้ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เห็นไหมครับแล้วก็เรียนเชิญพระนามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นประธานแล้วก็แผ่อานุภาพออกไปก็คือการโพร่งออกไป นะครับหลวงพ่อโพสีสุริยะท่านก็ ทั้งหมู่บ้านเลยคือทั้งเวิร์ของท่านเนี่ยนะครับพื้นที่ก็หลายร้อยไร่ กินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ทั้งบางเลย นะครับหลังๆนี้ท่านก็คลายละท่านก็บอกว่าแล้วแต่ละกัน ใครทำได้ก็ทำท่านไม่ไปตีกรอบใครนะครับใครปัญญาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น นะเหมือนหลวงปู่ชา นะครับใครทำได้เท่าไหร่ไม่ทานเนื้อหรือทานเนื้อ ก็ไม่ต้องตัดสินกันใครทำได้เท่าไหร่จิตญาณเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น นะครับดังนั้นเหมือนกัน หลายๆคนจะเริ่มกลับมาคืนสู่สภาวะของจิตธรรมชาติละ นะครับผมถ้าเรายังกินตัวเองอยู่เราจะบอกว่าเรารักตัวเองมันก็ยังพูดไม่เต็มปากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่นก